เป็นโรค
อันนี้เราจะกดที่40 บาทนะครับ
ก็ตีเป็นโรค ติดเชื้อ
ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็น40 บาท
เขาปลูกแถวนั้นเองเขาปลูกผักไทยอ่ะ
เจ็บ
พร้อมเพย์
นะ
ก็จะขึ้น40 บาทนะครับ ทีนี้เราจะเปลี่ยนมาเป็น20 บาทก็คือใช้น้ำปกติสมมติน้ำปกติ20 บาท กด20 บาทราคาขึ้น20 บาท อันนี้พร้อมเพย์นะครับเรากด ขึ้น20 บาททีนี้เราก็จะ กดจ่ายตังค์นะครับโดยใช้ หนูมานีนะครับ
มันต้องใช้อันนี้มันเป็นพร้อมเพย์
แต่เรากักตัวได้ราช
ครับอันนี้คือ เลือกชำระเงินนะครับ
ไอ้เดือนครึ่งเอง
เหมือนอยู่นาน สุขภาพดีขึ้น โอ้โหสุขภาพดีขึ้นเยอะ สบาย
เราเรียกมาครับ เข้ามา
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
เรื่องแต่งหาเงินอย่างเดียวตอนหาเรื่องอย่างเดียว
กูก็ยังไม่ได้หาเงินสักบาท
ว่าจะปูพรมเอามาสั่งเพิ่ม
ขึ้นราคานะครับ20 บาท
หักหมดแล้ว
ตรวจสอบข้อมูล
กุ้ง นครปฐมโลละ100ที่นี่โล400-500เขาบอกว่า จะสั่งเข้ามา100 โลแต่ว่าตัว
จ่ายตังค์ด้วย
ตะไคร้ตับตะไคร้
กลัวตายเขาบอก
นี่เราก็จะ follow machine นะครับ
คือเป็นผู้ มันส่งน้อยมันก็เปลืองไงแต่ราคาที่เขามาส่งคือ300นะ
อันนี้ก็จะได้แต้มละ
สั่งอันนี้มาสั่งฟาร์มเห็ดมา ฟาร์มเห็ด
ดับเลยมาให้มันดูแจ้งเตือน
เป็นไงเป็นก้อน
ดับ
ก้อนใหญ่เลย
สมมุติเครื่องซักผ้าซักเสร็จแล้วนะครับ
ถ้าส่งร้อย
มีเชื้อด้วย มีเชื้อแล้ว
เชื้อ
แล้วฟางก้อนอ่ะ อุ๊ยโทษ